อุ้ยคลีโอพัตรามาแล้วโอ้โหสวยดีครับแบบนี้ จัดไปครับผมโอ้โห แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับผมมาอีกหน่อย ขอคีโอมาอีกเอาสิบเหรอเอา scatter มาอีกขออีกตัวดิ เออ scatter มาอีกแล้วขออีกตัวเดียวเท่านั้น โอ้ยตัวเดียวก็มาให้เนาะถ้า scatter ไม่มาดูดิท่านผู้ชมวายเต็มเต็มเลย มีแต่วายไหลลื่นๆเลยถ้า scatter ไม่มาเมื่อกี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับมาน้อยดีกว่าไม่มาครับผม มาอีกสองรอบยังไง โอ้ย มาอีกหน่อยเถอะรอบสุดท้าย มาหรือเปล่า เออก้าวมาไหลต่อหรือเปล่าครับผมเอาไหลอยู่ ไปต่อครับผมเอามาดีมาดี ยังไม่หยุดยังไม่หยุดโอ้ยยังไม่หยุดไหลอีกเออมาดีครับอุ้ย ลื่นจัดเลยเออโอ้โห สุดปะล่ะ เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหเน้นๆครับผม อุ้ยอย่างเอาเลยว่ะปฏิโถโอ้โห จบนี้นี่เลิกครับท่านผู้ชมวันนี้ได้แค่นี้ก็พอใจแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ยไปดีกว่าพอได้แค่ค่าข้าวดีกว่านะไปดีกว่านะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจส่วนผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม